ถ้าใครกำลังหาร้านรับฟาร์ม Roblox เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โรกูลหรือโบคุโน Roblox หรือโปรเจกต์โจโจ้นะครับผมที่มีเครดิตงานจ้างมากกว่า 500 งาน และผู้ติดตามร้านมากกว่า 5,000 คนนะครับก็สามารถมาใช้บริการที่ร้านซูเปอร์ฟาร์มได้เลยนะครับผมและสามารถใช้โค้ด GAz0K นะครับผมเป็นส่วนลดสูงสุดถึง 10%แล้วแต่งานนะครับเพราะงั้นเนี่ยอย่าลืมมาใช้บริการร้านซูเปอร์ฟาร์มกันเยอะๆนะครับผม test test สวัสดีคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Pirate Emperor นะครับผมซึ่งเป็นเกม One Piece ที่เปิดใหม่ใน Roblox เลยนะครับผมสดๆร้อนๆเช่นเคยนะครับซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเบื้องต้นแล้วก็แนะนำระบบต่างๆในเกมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็แจกโค้ดท้ายคลิปด้วยนะฮะโอเคงั้นเรามาเริ่มเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งเกมPirate Emperor เนี่ยเป็นเกมที่เปิดใหม่อย่างที่พูดไปนะครับผมแล้วก็มีระบบต่างๆมากมาย ซึ่งจะคล้ายๆคลึงๆกับเกม Blox Fruits พอสมควรเลยนะครับผมพูดอย่างนี้เลยก็ได้นะโอเคนะครับผมงั้นมาเริ่มแนะนำเกมเลยดีกว่านะครับโดยตัวเกมเนี่ยจะให้เรานะครับผมเป็นแบบเกิดมาในเกาะแรกแล้วก็รับ quest ฟาร์มต่างๆแล้วก็ไปยังเกาะต่อไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งในแต่ละเกาะเนี่ยก็จะมีพวกของต่างๆขายนะครับผมเช่นเกาะที่ผมอยู่ตอนนี้ก็จะมี3ดาบขายนะครับ โอเคนะครับผมซึ่งจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้เนี่ยคือเวลาเราซื้อของมาแล้วเราสามารถกดใช้ของกดเลือกของต่างๆโดยที่ไม่ต้องกลับไปในแบบว่าเป็นกล่องเก็บของคือสามารถเรียกใช้ได้แบบว่าเรียกใช้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ มานี้นะครับผมซึ่งตรงขวาล่างตรงนี้ก็จะมีรูปกระเป๋าเพื่อเปิดแบบว่า เพื่อเปิดแบบเอาของที่อยากใช้มาใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็มีนี่คือเป็นดาบนี่คือปืนแล้วก็นี่คือ accessory หรือว่าเครื่องประดับนะครับซึ่งเครื่องประดับเนี่ยก็จะมีบวก stamina บวก stamina อะไรประมาณนี้นะครับผมนี่ผมก็ยังเล่นเรื่องเบื้องต้นอยู่นะยังไม่ได้แบบว่าไปหาของบอสมาเล่นนะครับผมโอเคนะครับก็ระบบต่างๆก็จะมีในเรื่องของ ช่องเก็บของอย่างที่พูดไปนะครับผมมีช่องเก็บของที่สามารถเรียกใช้ได้เลยไม่ต้องไปที่แบบจุดที่แบบว่ามีกล่องนะครับแล้วก็มี status นะครับผมซึ่ง status ก็ค่อนข้างเข้าใจง่ายก็คือ melee ก็คือการทำ damage ระยะประชิดหรือว่าแบบพวกเป็นหมัดเลยมานี่ก็จะเป็น melee หมดเลยนะครับผมแล้วก็มี defense ก็คือเป็นเรื่องของเลือดนะครับแล้วก็ซอสเป็นเรื่องของดาบ damage ดาบยิ่งอัพเยอะดาบยิ่งก็ยิ่งแรงนะครับแล้วก็มี gun ก็คือเป็นปืนนะครับผมแล้วก็มี Devil Fruit หรือว่าผลปีศาจนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องของ stat นะครับแล้วก็ตรงนี้มีหน้าต่าง quest มันจะบอกว่าเราเนี่ยทำ quest อะไรอยู่แล้วก็ได้ EP เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเรื่องของกลุ่มต่างๆนะครับสามารถเชิญเพื่อนเข้าร่วมกลุ่มได้ก็คือ จะไม่โดน damage ซึ่งกันและกันประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของ crew หรือว่ากลุ่มโจรสลัดนะครับผมก็จะมีให้เราตั้งชื่อต่างๆนานานะครับผมตั้งไปอะไรก็ตามแต่แหละแล้วก็สามารถใส่ image โดยการก๊อปโค้ดมาใส่ได้เลยนะครับผมแล้วก็ จะสามารถสร้างได้ในก็เลเวล100ประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็ตรงรูปรถเข็นสีเขียวนี่คือเป็นในเรื่องของพวก Robux ใช้จ่ายโดย Robux นะครับผมเทปทูประมาณนี้นะครับก็จะมีขายเงินแล้วก็ EXP boost นะครับแล้วก็มีRespawn boss หรือว่าทำให้บอสเกิดเลยไม่ต้องรอเวลานะครับแล้วก็มี reset stat ก็คือ reset status เพื่ออัพใหม่นะครับแล้วก็มี swap lens นี่คือเปลี่ยนเผ่านะครับผม แล้วก็มีคูณ2 mastery คูณ2เงินมี back base น่าจะเป็นโยรูแหละที่เราเข้าใจง่ายกันครับผมแล้วก็มีคูณ2 drop คูณ2 boss drop นะครับแล้วก็มี fast boat เรือเร็วแล้วก็มี บอกจุดผลปีศาจเวลาเกิดนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยผลปีศาจนะครับผมจะเกิดทุกๆ4ชั่วโมงในเซิร์ฟปกตินะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยที่ผมอัดตอนนี้เนี่ย ทางเกมเขาบอกว่าผลปีศาจเนี่ยจะไม่เกิดในเซิร์ฟ VIP นะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องน่าจะเศร้าพอสมควรนะครับผมโอเคนะครับผมซึ่งผลปีศาจในเกมนี้เนี่ยมันก็จะมี ขายเป็นแบบว่าเป็น dealer หรือว่าเป็นคนหรือว่าเป็นแลกเปลี่ยนต่างๆนะครับผมซึ่งจะรีทุกๆ4ชั่วโมงนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยว่าผลปีศาจจะเกิดทุกๆ4ชั่วโมงเนี่ยคือผลปีศาจผมหมายถึงตรงนี้นะครับผมหมายถึงว่าผลปีศาจจะรีทุกๆ4ชั่วโมงใน Demon Fruit Dealer แต่ว่าที่เกิดเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงต่อลูกประมาณนี้นะครับ โอเคนะมาดูในเรื่องของผลปีศาจว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมมี Bomb Fruit ผล ระเบิดมี Chop Fruit ก็คือผล chop chop นะครับแล้วก็มี Smoke ผลควันแล้วก็ Gum Fruit ผลยางแล้วก็ Flame Fruit ผลไฟแล้วก็ Ice Fruit ผลน้ำแข็ง Dark Fruit ผลความมืด Light Fruit ก็ผลแสงนะครับแล้วก็ Magma Fruit ก็ผล ลาวาแล้วก็ Tremor อ่านถูกหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับผมคือผลสั่นสะเทือนนะครับก็สังเกตได้ว่าโลเกียค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม มันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้มันสุ่มผลกรรมมาราคา120,000นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมซึ่งสามารถซื้อได้ทั้งในเงินในเกมแล้วก็ Robux นะครับผมซึ่งถ้าซื้อกับ Robux เนี่ยก็แนะนำว่ามันจะอยู่ถาวรสามารถกลับมาใช้ได้นะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็ในส่วนของในตัว map เนี่ยก็จะมีพวก quest ต่างๆให้เราเลือกแล้วก็มี set spawn หรือว่าเซตจุดเกิดต่างๆนะครับซึ่ง quest เนี่ยมันก็จะตามเลเวลนะครับผมเวลต้องถึงก่อนถึงจะสามารถรับ quest ได้นะครับ ไอ้ตรงนี้คือไม่ใช่ผิดที่ quest ก็จะประมาณนี้นะครับผมเช่นแบบว่าquest เนี่ยจะให้เรานะครับผม เดี๋ยวรอ quest นั้นขึ้นก่อนตรงนี้คือมันจะบอกว่าต้องการเวลเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยเวล15โอเครับไปตรงนี้แล้วก็ พวกของใช้ต่างๆเช่นแบบว่าพวกเครื่องประดับเนี่ยสามารถกดใช้แล้วมันจะเป็นเหมือนกับเครื่องประดับที่ตัวผมตอนนี้ผมใส่แบบพวกแบบกำไลสีทองก็จะบวกค่า stamina เพิ่มขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ผมเนี่ยก็เล่นสายดาบนะครับผมโอเคแล้วก็เมื่อกี้พูด ไว้เรื่องของเผ่าใช่ไหมซึ่งเผ่าเกมนี้ตอนนี้มีแค่4เผ่านะครับผมคือ1มนุษย์2คือสกายเปีย3คือ Fishman แล้วก็4คือมิงนะครับผมซึ่งแต่ละความสามารถของแต่ละเผ่าก็แตกต่างกันไปแต่ว่าก็คล้ายๆคลึงพอเดาได้คือมิงวิ่งเร็ว Fishman ว่ายน้ำเร็วแล้วก็สกายเปียกระโดดสูงมนุษย์ก็ไม่มีอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของ combat หรือว่าการต่อสู้ต่างๆเกมนี้ก็คือ มอนเนี่ยจะเข้ามาตีเราก่อนนะผมเพราะงั้นเนี่ยเราสามารถลากมอนได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับแต่ว่าสูงสุดลากได้แค่ประมาณ4ตัวนะหลังจากนั้นมันก็น่าจะไม่ตามนะครับผม skill ก็ถือว่าค่อนข้างใช้ง่ายแล้วก็ ค่อนข้างมันในการฟาร์มนะผมรู้สึกว่าค่อนข้างสนุกเลยเวลาฟาร์มก็ลากฟาร์มเหมือน Blox Fruits ได้เลยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรโอเคนะครับ โอเค ซึ่งจะให้ EXP ต่อตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวผมฆ่าตัวนี้ก่อน ชึบชึบ โอเค ก็จะมีในเรื่องของ Mastery หรือว่าความเชี่ยวชาญของอาวุธชิ้นนั้นๆด้วยนะครับ เช่นผมเนี่ยตอนนี้ผมมี Dual Katana คือดาบคู่ใช่ไหม มันก็มี Mastery ตันที่ 30 นะครับผม แล้วก็ท่าแต่ละท่าก็จะปลดตาม Mastery นั้นๆนะครับผม เช่นผมมีคาตาน่าใช่ไหมผมใช้คาตาน่าปุ๊บ พอใช้เสร็จเนี่ยไอ้ดาบที่เรามีมันก็จะหายไปแล้วก็กลายเป็นคาตาน่านะครับ ซึ่งคาตาน่ามันmastery max แค่3เอ้ยแค่5เพราะงั้นเนี่ยก็จะมี skill mastery 1แล้วก็ mastery 5นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเบื้องต้นเกมนี้นะครับผม ซึ่งมันมีบอสนะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องบอสนะครับ โอเคแป๊บนึงขอฆ่าตัวนี้ก่อน ซึ่งห้องบอสเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าเป็นบอสเริ่มต้นคือบอสบาร์กี้เว้ยบอสบาร์กี้คือฆ่าโคตรยากสำหรับผู้เล่นสายดาบเพราะว่ามันเป็นผล chop chop ไงเราจะต้องไปซื้อฮาคิก่อนนะครับอย่างในเรื่องของพวกแบบจุดซื้อฮาคิจุดฟาร์มเทคนิคฟาร์มเดี๋ยวผมค่อยทำเป็นคลิปหน้าคลิปนี้เป็นแบบแนะนำเกมก่อนแล้วกันเพราะว่าเกมมันเพิ่งเปิดแล้วก็ผมก็มาแนะนำว่ามีระบบอะไรบ้างประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะรับ quest แบบ quest บอสแล้วกันนะ quest บอสมันก็จะมีบักกี้เวล25โอเคนะครับผมเมื่อกี้มีปัญหาเล็กน้อยเพราะงั้นเนี่ย <laughs> มาต่อเลยดีกว่านะครับซึ่งทางเข้าไอ้เกาะบักกี้เนี่ยไอ้บอสตรงเนี้ยมันจะเป็นถ้ำลงไปครับ แล้วในถ้ำก็จะมีบอสบาร์กี้อยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งบอสเนี่ยจะเห็นเราในระยะค่อนข้างไกลเลยเห็นไหมครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่สามารถทำ damage กับมันได้เพราะว่ามันเนี่ยเป็นผล chop chop ไง มันต้องใช้ฮาคินะครับผมเพราะงั้นเนี่ย บาร์กี้ก็สามารถตีด้วยพวกแบบcombat ต่างๆนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้อัพไว้เพราะงั้นเนี่ยแพ้ทางสุดๆครับผมเพราะงั้นเนี่ย <laughs> ขอหนีแล้วกันก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกมค่อนข้างที่จะน่าสนใจพอสมควรเลยนะครับผม ก็อาจจะมีแบบมีแนวโน้มว่าจะฮิตในอนาคตพอสมควรเลยนะครับโอเคงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับโค้ดผมก็จะขึ้นไว้ตอนนี้เลยนะครับ ก็สามารถนำมาใส่กันได้เพื่อที่จะได้ EXP คูณ2นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากไม่มีสาระอะไรมากเพราะว่าผมเป็นการแนะนำเกมซะส่วนใหญ่แล้วกันนะครับผมโอเคงั้นขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ Subscribe ช่องผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดสมัคร G-MEMBER เพื่อ support ผมด้วยนะครับผมวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย